สวัสดีค่ะ ปูบ้านปู Property นะคะ เดี๋ยวขอเอาเอกสารสักครู่นะคะ วันนี้พาออกมาต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ปูจะพามาดูที่ดินบ้านสวนนะคะ ที่จังหวัดนครนายกนะคะ อยู่อำเภอบ้านนานะคะ ตำบลบ้านพร้าวค่ะ แปลงนี้นะคะ ที่ปูขับรถเข้ามานะคะ จะเป็นสไตล์บ้านสวนนะคะ แล้วก็วิวเขาค่ะ ของเราจะอยู่แปลงที่เห็นวิวเขาชัดมากๆเลยนะคะ ที่ดินทั้งหมดนะคะ แปด ไร่นะคะ มีสองโฉนดนะคะ เดี๋ยวปูโชว์โฉนดให้ดูก่อนนะคะ จะได้เห็นภาพรวม อันนี้นะคะเป็นโฉนดของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดนะคะ อ่า ทั้งหมดนะคะ ต้องขอเท้าความเล่าความเป็นมานิดนึง เมื่อก่อนจะขนาดแปลง สี่สิบห้า ไร่เลยนะคะ ทั้งหมดนี้ แต่ตอนนี้ก็คือ อ่า แบ่งแยกแปลงไปกันหมดแล้วนะคะ ประมาณ แปด แปลง ซึ่งของเราจะอยู่แปลงข้างในสุดนะคะ ของเราคือแปลงนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ที่ปูขับรถเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็เป็นถนนสาธารณะเส้นนี้นะคะ ตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ย อ่า หน้า หน้าที่ดินแปลงใหญ่ทั้งหมด จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ อ่า ขับมาจากทาง อ่า โรงเรียนยอแซฟนะคะ กว้าง หก เมตร แล้วก็ อ่า เข้ามาในนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะที่สองข้างทางจะเป็นบ้านสวนของ ของอีกหลังอื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะ แปด เมตรนะคะ เส้นนี้ ก็มาถึงที่ดินของเราค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแปลงใหญ่ ส่วนมีอีก เอ่อ โฉนดหนึ่งนะคะ เป็นแปลงประมาณสองงานนะคะ ที่อยู่ติดกันเพราะนะคะ อันนี้เป็นที่ดินแปลงเล็กอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็อยู่ในบริเวณที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยนะคะ คือประมาณสองงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปูให้ดูภาพ เอ่อ ภาพระวางอากาศนะคะ ของ ของกรมที่ดินนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ต้องหันแบบนี้เนาะ อ่า โอเค ทั้งหมดที่ดินก็ แปด ไร่นะคะ คือจะมีโฉนดอันใหญ่คืออันนี้ แล้วก็ อ่า อันเล็ก แปลงเล็กคือแปลง แปลงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งวิวเขาจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ปูพามาดูตรงจุดเริ่มต้นของเอ่อที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือตรงที่ปูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นู่นเลยทางเข้ายาวมานะคะ แล้วก็จุดเริ่มที่ดินของเราก็จะอยู่สังเกตต้น ต้นสะเดาต้นนี้นะคะ ขอบรั้วแรกก็ตรงที่มีรั้วรั้วหนามนะคะ ของเราก็เริ่มจากจุดนั้นลากมาจนตรงต้นไม้นี้นะคะ โอเค แล้วก็บ้านนะคะ ก็จะมีบ้านสองหลังนะคะ เดี๋ยวปูพาขึ้นไปดูค่ะ หลังหลักนี้เป็นสองชั้นนะคะ แต่ปูอยากจะพาขึ้นมาชั้นบนก่อนที่จะเป็นชั้นที่ เห็นวิวสวยนะคะ จุดนี้นะคะว่าเป็นจุดไฮไลท์ก็ได้นะคะ เป็นจุดที่เห็นวิวเขาสวยที่สุดเลยนะคะ เขาที่เราเห็นเนี่ยคือเขาชะโงกนะคะ จะอยู่ใกล้บริเวณโรงเรียนนายร้อยนะคะ โรงเรียนเตรียมทหาร แล้วก็โรงเรียนนายร้อยจปรค่ะ แล้วก็บ้านหลังหลังหลักนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้านสองชั้นนะคะ ท่านเจ้าของเอ่อบอกว่าแบบออกแบบดีไซน์ด้วยตัวเองเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่าอยู่ แล้วก็เป็นบ้านที่มีขนาด สามห้องนอน สาม สามห้องน้ำนะคะ จะมีห้องน้ำทั้งชั้นล่างชั้นบนเลย แล้วก็พื้นไม้นะคะ ก็เป็นไม้ที่ เป็นไม้ประดู่นะคะ แล้วก็เคลือบแว็กเคลือบเงาไว้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะ อันนี้ภายในบ้านชั้นสองนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ โต๊ะรับประทานอาหาร ก็ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะ บ้านจะเป็นพื้นไม้นะคะ เป็นทำมาจากไม้ประดู่ค่ะ แล้วก็เคลือบเงาไว้ให้นะคะ สวยทีเดียว ตรงนี้ห้องน้ำของห้องนอนห้องนี้นะคะ มีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ชั้นสองนี้มีครัวอีกหนึ่งครัวนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนอนอีกหนึ่งห้องของชั้นสองค่ะ และตอนนี้ปูก็พามาชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างจะมีห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องนะคะ คือตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าที่บ้านมีแอร์ทุกจุดเลยนะคะ สองหลังนี้นะคะ มีแอร์ติดไว้ทั้งหมดสักสิบตัวด้วยกันเลยนะคะ ด้านนู้นเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องนี้ก็มีติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางไปในครัวใหญ่ ครัวหลักของบ้านนะคะ คือตรงนี้ ค่ะเสร็จจากบ้านหลังใหญ่นะคะ อยากจะพาไปดูที่เรือนรับรองนะคะ คือเรือนหลังเล็กอีกหลังหนึ่งนะคะ เผื่อสำหรับ แขกมานะคะ จะพาเข้ามาดูเรือนหลังเล็กนะคะ น่าจะเรือนหลังเล็กนี่น่าจะมีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางวานะคะ เรือนหลังเล็กนะคะ ก็จะมีส่วน living room ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้นี้ แล้วก็ ในห้องนอนนะคะ ก็จะทำเป็นแบบ สองห้องนะคะ ก็คือตรงนี้ห้องแรกเลยนี่ค่ะ ส่วนห้องที่สองนะคะ น่ารักมากเลย จะทำออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ นี่เสื่อ อ่ะลักษณะคล้ายๆ ไม่ใช่เสื่อค่ะ ขอโทษค่ะ เอ่อเป็นพื้นไม้นะคะ แต่ว่าทำออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่ง หนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวพาชมสวนก่อนนะคะ มะม่วงดกมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะขามยักษ์นะคะ นี่เจอแล้วมะขามยักษ์ โอ้ยต้นนี้ดกมากเลยค่ะเนี่ย สมชื่อเขานะคะ อันนี้ฝักใหญ่มากนะคะ ฝักใหญ่มากเลย นี่ ดกมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใครซื้อไปก็ พร้อมผลผลิต เตรียมพร้อมเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ ที่รั้วกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งรั้ว ขอบด้านที่ ติดกับคลองน้ำอับนะคะ ทางท่านเจ้าของนะคะทำรั้วไว้ให้แล้วนะคะ เป็นอย่างดีเลย นี่ เรามาถึงตรงช่วงช่วงคลองนะคะ ช่วงนี้น้ำจะแห้งลงไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้คือคลองน้ำอับนะคะ ส่วนที่ดินเราก็ ถึงรั้ว ถึงรั้วลวดหนามนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆจนถึงสุดอาณาเขตนะคะ เรามาสุดเขตแดนของฝั่งทาง ทางสุดของที่ดินเราแล้วนะคะ แต่ปูจะชี้ให้ดูว่าของเราจะ ที่อยู่ติดกับคลองน้ำอับเนี่ย มันจะมีฝายกั้นน้ำอยู่ตรงนี้อะค่ะ นี่ค่ะ อ่าอยากให้ดูเนี่ยค่ะฝายกั้นน้ำช่วงหน้าฝนนะคะ ทางท่านเจ้าของบอกว่าเอ่อจะมีน้ำ ตรงนี้นะคะ เหมือนน้ำตกเลยนะคะ น่าเสียดายมากเลยค่ะที่ไม่ใช่หน้าฝน ถ้าไม่งั้นเราจะได้เห็นน้ำตกส่วนตัวละ โอ้ย <laughs> เป็นนักปีนป่ายนะคะ ชอบปีน เห็นต้นไม้ไม่ได้เลยอุยตายแล้วมดแดงเยอะมากเลย เออมะม่วงมันดกอะค่ะ ปูชอบเลยอะชอบปีนต้นไม้อะ แต่อยู่นานไม่ได้อะมดเต็มเลยค่ะ ลงแล้วเจ้าลิงขโมน ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายสุดเขตของที่ดินเรานะคะ เดี๋ยวปูพาไปดูตรงที่บริเวณใกล้ๆบ้านจะมีบ่อน้ำแล้วก็ มีบ่อ submersible นะคะ ที่เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็น submersible บ่อที่บ่อบาดาลนะคะ อ้าว มีที่พักด้วยนะคะ ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ กว่าจะกลับไปถึงสวนก็โอ้โห นี่เราเดินมาไกลมากเลย นี่ต้นอะไรเนี่ย สะเดาหรือเปล่า น่าจะสะเดา อ่า ดูมองไปตรงไหนนะคะ ตอนนี้คือมีแต่มะม่วงออก ออกลูกกันเต็มเลยค่ะ ดกมากจริงๆเลย โอเค ชอบมะม่วง โอเค ว้าว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำของบ้านนะคะ ประมาณประมาณสองงานได้มั้งคะ บ่อน้ำเนาะ แล้วก็ที่สวนนะคะจะเดินสปริงเกอร์ไว้ทั่วสวนเลยนะคะแล้วก็จะมีไฟสนามด้วยตอนกลางคืนก็จะถ้าเราอยากเปิดไฟสนามแบบไม่มืดก็จะมีไฟ ดินของเรานะคะไม่ต้องห่วงเรื่องของไฟฟ้าเลยนะคะเพราะว่าไฟฟ้าอยู่ใน ที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าที่นี่สไตล์บ้านสวนแน่นอนว่าโอเคมีบ้านมันก็ต้องมีไฟเนาะแต่ไฟที่นี่นะคะจะเป็นระบบไฟสามเฟสนะคะ ไฟสามเฟสคือไฟไฟแรงนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะเปิด ใช้ไฟอะไรทั่วทั้งบ้านพร้อมๆกันหรือไฟที่ใช้ในไฟสนามในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดพร้อมกันก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ค่ะนี่เป็นจุดบ่อน้ำบาดาลนะคะบ่อน้ำบาดาลแล้วก็มีปั๊ม submersible นะคะ ขุดลงไปลึกประมาณสักร้อยเมตรได้นะคะ ร้อยถึงสองร้อยเมตร ให้ดู แล้วก็จะมีปั๊ม ปั๊ม submersible อยู่ในนี้สองแรงนะคะ เรื่องน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องไฟก็ไม่ต้องห่วงน้ำก็มีทั้งบ่อน้ำแล้วก็มีทั้งน้ำจากน้ำบาดาลเราเองนะคะ สบายจังเลยค่ะ นึกว่าตัวเองอยู่ริมชายหาดทะเลสักแห่งหนึ่งนะคะเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่นะคะชอบลืมตัวอยู่เรื่อยนะคะตอนนี้ปูอยู่ที่ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะที่ที่ดินแปลงที่ปูพามาดูนะคะปูอยู่ติดกับวิวเขาชะโงกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ปูพาไปดูวันนี้นะคะก็เป็นที่ดินสไตล์บ้านสวนนะคะเนื้อที่แปดไร่นะคะ สวนก็จะมีมะม่วงเป็นหลักนะคะสองร้อยกว่าต้นแล้วก็มีมะขามยักษ์มีส้มโอแซมแซมมี ทุเรียนบ้างนะคะ สำหรับเนื้อที่ดินก็แปดไร่นะคะ มีบ้านอีกสองหลังนะคะหลังหลังใหญ่หลังหลักแล้วก็เรือนรับรองที่ให้สำหรับผู้มาเยือนนะคะ ค่ะ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงนะคะของเรานะคะจะอยู่ใกล้ใกล้มากที่สุดที่มีชื่อเสียงนะคะก็จะเป็นโรงเรียนเตรียมทหารกับ โรงเรียนนายร้อยจปรนะคะแล้วก็ออกไปจากที่ดินปุ๊บนะคะก็จะเจอโรงเรียนนักบุญยอแซฟนะคะทางก่อนเข้ามาที่ดินนะคะและสถานที่ ท่องเที่ยวนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ที่สุดของเรานะคะก็จะเป็น น้ำตกกระอางนะคะผาเขาหมวกน้ำตกสลัดใดนะคะอยู่ห่างจากที่ดินเราประมาณไม่เกินสิบห้ากิโลนะคะซึ่งอันนี้ปูไปปูไป survey มาเองแล้วนะคะก็ไม่ไกลนะคะขับรถไปไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะคะและสำหรับท่านที่จะคำนึงถึงว่าเอาแล้วมีห้างมีอะไรที่ให้ไปซื้อของหรือเปล่านะคะอ๋ออันนี้ก็ใกล้มากเลยนะคะเหมือนเราอยู่ center เลยถ้าไปห้างก็จากนี่ไปในเมืองก็ไม่เกินสิบห้ากิโลเหมือนกันนะคะก็จะก็จะมี โลตัสนะคะโลตัสใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็แมคโครค่ะ อีกอันนึงก็ Global House นะคะอันนี้ก็ใหญ่มากติดริมถนนใหญ่ทุกอย่างติดถนนใหญ่หมดเลยนะคะหาง่ายมากเลย Global House นะคะเป็นพวกวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือความสะดวกสบายนะคะที่ ถ้าท่านซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะก็ได้รับความสะดวกสบายมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า ห้างหรืออะไรตรงนี้นะคะถ้าไปโรงพยาบาลก็จะมีโรงพยาบาลที่ใกล้เรามากก็คือโรงพยาบาลบ้านนานะคะ สำหรับราคาขายนะคะราคาขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะรวมทั้งสิ้นก็สิบห้าล้าน สิบห้าล้านแปดแสนสี่หมื่นนะคะ ตกตารางวาละ สี่พัน สี่พัน กว่าๆนะคะประมาณนี้นะคะถ้าท่านไหนสนใจนะคะก็ทักแชทปูเข้ามาได้เลยนะคะนัดมาดูที่ดินกันก่อนนะคะปูมั่นใจเลยว่าท่านต้องชอบแน่ๆเลยนะคะบรรยากาศดีมากๆนะคะ ท่านไหนที่อยากจะทำรีสอร์ทนะคะก็ก็ทำได้นะคะปูว่ามันเหมาะมากๆเลยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วก็นะคะ พบกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะปูพาดูที่ดินตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้า จะดูที่ดินบ้านที่ไหนอีกนั้นนะคะก็อย่าลืมติดตามปูนะคะที่ช่อง YouTube Channel บ้านปู Property นะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ